สวัสดีครับวันนี้พบกับครูโอ๊ตอีกแล้วนะครับสำหรับคาบเรียนวิชาวิทยาการคำนวณนะครับวันนี้ก็ อยู่ในเรื่องที่เขาเรียกว่าอะไรยังอยู่ในซีรีส์ของอินเทอร์เน็ตนะครับก็ ต้องบอกว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเนื้อหาค่อนข้างกว้างนะครับก็พูดได้หลายเรื่อง ยิบย่อยนะครับก็วันนี้ก็พูดหยิบยกขึ้นมาหนึ่งเรื่องนะครับมาให้เราได้เรียนรู้กันคือการ ข้อปฏิบัติในการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ มีกี่ข้อนะครับไปดูกันแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะดูเรื่องใหม่นะ โค้ชขออนุญาตทบทวนเรื่องเก่าก่อนเรื่องที่แล้วเนี่ยที่เราได้ดูบริการนะครับบริการที่เราใช้ในอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับโค้ชชอบ งานที่ส่งมานี่ค่อนข้างที่จะ เรียบร้อยมากนะครับนะ คราวที่แล้วการบ้านนิดเดียวนะครับวันนี้ก็การบ้านไม่เยอะนะ อ่านะ วันนี้มีให้จดกลางคาบด้วยนะครับนะวันนี้มี เป็นเรื่องบริการอินเทอร์เน็ตนะครับเป็นเรื่องเดิมอย่างที่โค้ชบอกทบทวนนะ ให้เลือกบริการอินเทอร์เน็ตมาหนึ่งอย่างนะครับแล้วก็ให้เขียนบันทึกไปนะครับอาจจะตอบไม่เหมือนโค้ชก็ได้นะครับ นักเรียนเลือกบริการใดนะครับนะถ้าจากที่เราเคยติ๊กมาก็ตอบตามนั้นเลยก็ได้นะครับคือ YouTube วันนี้โค้ชเลือก YouTube มานะครับ นักเรียนเลือกบริการนั้นอย่างไรนะครับอ้าวแล้วเลือกอย่างไรคิดดูสิเลือกอย่างไรลองตอบก่อนตอบเองดูก่อน นะเลือกอย่างไรดี อ่านะครับเข้าสู่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม นะครับ ถ้าสมมุติเราเข้า เราอยากเล่น Facebook เราก็เข้าสู่เว็บไซต์ Facebook ก็ว่าไปนะครับ นักเรียนใช้บริการนั้นเพื่อประโยชน์อะไรอันนี้ตอบได้เลยตามอัธยาศัยของพวกเราเลยนะครับบางคนอาจจะใช้ YouTube เพื่อ ดูดาราที่ชอบดูศิลปินที่ชอบบางคนใช้ดูดูดู YouTube เพื่อ ฟังเพลงอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่พวกเราเลยนะ อ่ะใช้เพื่อศึกษาบทเรียนที่ตนสนใจนี่นะครับ ต่อไปนักเรียนผู้ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยที่มีเป็นนักเรียนคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ใช้อินเทอร์เน็ตที่มีมารยาทหรือไม่อย่างไรนะครับ มีมารยาทเพราะใช้ภาษาที่สุภาพมีสติในการใช้อินเทอร์เน็ตอยู่เสมอนะครับปัจจุบันนี้นะการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะครับมันทำให้ มนุษย์เราเนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างคุณภาพน้อยลงคือมีการใช้คำหยาบมีการเอ่อเขาเรียกอะไรเสียดสีผู้อื่นนะครับผ่านทาง Facebook หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ ทีนี้ให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้นะครับ เรื่องบริการบนอินเทอร์เน็ตนะช่องนี้ครูโอ๊ตไม่ไม่เฉลยให้ลองให้เขียนเองนะครับได้ความรู้อะไรบ้างบริการอินเทอร์เน็ตอันไหนที่ชอบชอบเพราะอะไรเขียนใส่ลงไปในกรอบนี้เลยนะครับข้อที่หกนี้ โค้ชก็มีตัวอย่างคำตอบมาให้แต่จะรีบเปลี่ยนไปไวๆวันนี้นะครับข้อปฏิบัติในการใช้อินเทอร์เน็ตนะเป็นเรื่องใหม่นะครับอินเทอร์เน็ตเนี่ยอย่างที่บอกว่าพอเราสามารถใช้มันได้อย่างกว้างขวางและปัจจุบันนี้โทรศัพท์ก็มีอินเทอร์เน็ตที่ใช้งานได้มากขึ้นนะครับแล้วก็คอมมันก็ถูกลง ทำให้คนใช้ได้มากขึ้นนะครับแล้วก็แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็มีมากขึ้นคือเมื่อก่อนเนี่ยต้องใช้เดือนละพันกว่าพันกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยหกร้อย ห้าร้อยสี่ร้อยก็ใช้อินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับมันทำให้เกิดทั้งประโยชน์และโทษ นะครับเกิดทั้งประโยชน์และโทษเพราะอะไรเพราะอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันไม่มีการควบคุมถูกไหมคือถ้าสมมุติว่าปกติถ้าเราพูดกับเพื่อนเนี่ยผู้ปกครองก็ควบคุมได้ว่าเฮ้ยอย่าพูดคำหยาบสิอะไรอย่างเงี้ยหรืออยู่โรงเรียนก็ครูควบคุมได้แต่พออินเทอร์เน็ตเนี่ยเราพิมพ์ออกไปจากมือแล้วนะครับมันควบคุมไม่ได้เลยนะอ้าวทีนี้มาดูข้อปฏิบัตินะหนึ่งคือติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นควรควรใช้ภาษาที่สุภาพ นะครับใช้ภาษาที่สุภาพ นะพิมพ์ข้อความหรือคอมเมนต์มันเป็นสิ่งที่ติดตัวเรานะครับนะถ้าคนเม้นออกไปเนี่ยมันไม่ใช่เห็นแค่คนที่เราต้องการจะเม้น เขาเห็นกันทั่วโลกนะครับนะผ่านเฟซหน้า Facebook นะถูกไหมนะครับ ใช้ภาษาสุภาพต่อไปไม่ควรใช้คำดูถูกนะครับหรือมีผลกระทบกับวัฒนธรรมของของผู้อื่นนะครับเช่น บางคนเนี่ยเห็นคนคนหนึ่งเนี่ยเขากำลังลดความอ้วนเขาก็ถ่ายรูปลงถูกไหมเขาก็อ้วนอยู่เขาก็บอกเราก็ไปดูถูกเขาอย่างมึงอ่ะไม่ผอมหรอกนี่อย่างเงี้ยนะครับถือเป็นการดูถูก นะเขาบอกว่าบางทีเนี่ยวัฒนธรรมด้วยนะพูดถึงเรื่องวัฒนธรรมด้วยเช่นเห็นเขาโพสต์คลิปวิดีโอกัน บายศรีสู่ขวัญอยู่ในประเทศเขาเอ้ยในในภาคเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ในท้องถิ่นเขาแล้วก็บอกทำยังไงทำทำไมไร้สาระงมงายอย่างเงี้ยนะครับไม่ควรนะครับไม่ควร ไปลบหลู่ความเชื่อนะไม่ควรไปส่งผลกระทบต่อความเชื่อของคนอื่นนะครับนะเพราะว่าเป็นสิ่งที่เขาเชื่อกันมานะ ต่อไป ไม่บอกข้อมูลส่วนตัวนะครับเช่นหมายเลขบัตรประชาชนนะ บัตรประชาชนน่ะมันจะมีหมายเลขอยู่ข้างบนน่ะนะครับเป็นบัตรประชาชนของเรานะ เลขนี้สำคัญมากตรงที่ว่าใครที่รู้เลขนี้ของเรา เขาจะสามารถนำไป ทำอย่างอื่นได้มากมายเช่นบัตรเครดิตนะครับหรือสมัครนู่นสมัครนี่นะรู้เลขบัตรก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเคยมี เพื่อนขโมยเลขบัตรเนี่ยไปสมัครเกมเพราะอยากได้ตัวเพิ่มอะไรเงี้ยนะครับนะก็มีเยอะแยะนะไม่นำข้อมูลของผู้อื่นมาเผยแพร่นะครับในที่นี้เผยแพร่ได้ก็ต่อเมื่อได้รับอนุญาตนะครับนะ ต้องได้รับอนุญาต นะครับ ต้องได้รับอนุญาต คือต้องบอกว่าการขออนุญาตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญในโลกออนไลน์นะ เพราะมันแพร่ คือมันไวมาก พอเรากดโพสต์ไปเนี่ยทุกอย่างมันจะกระจายไปไวมากนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลของคนอื่นเราก็ไม่ควรนำมาเผยแพร่นะ ถ้าสมมุติว่าเราไปถ่ายเขาสัมภาษณ์เขาเงี้ย ก็ขออนุญาตเขาก่อนก่อนที่จะโพสต์นะ ประมาณนี้นะครับ ไม่สร้างข้อความเท็จแล้วส่งให้ผู้อื่นนะครับ อันนี้ยังเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความน่าเชื่อถือนะ อย่างเช่นว่าสมมุติ วันนี้โรงเรียนมันไม่หยุดหรอกนะ วันนี้โรงเรียนไม่หยุดแต่เราเนี่ย ต้องการจะหยุดเรียนขี้เกียจเรียน เราก็เลยไปบอกเพื่อนว่าเฮ้ยวันนี้เขาไม่ปล่อยคลิปวิดีโอนะ ไม่ต้องเรียนหรอกนะ แต่ความจริงเนี่ยก็ปล่อยคลิปวิดีโอนะ มีการเรียนการสอนเกิดขึ้น แต่เราไม่อยากขาดคนเดียวไง อยากให้เพื่อนขาดเรียนด้วยนะครับ นี่เป็นการสร้างข้อความเท็จ แล้วให้ผู้อื่นเกิดความเสียหายไปด้วยนะครับ ต่อไปข้อหกก็จะคล้ายๆข้อห้าคือไม่สร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่นนะครับ ปัจจุบันนี้มีการสร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น เช่นการ ยืมเงินหรืออะไรหลอกหลอกให้เล่น อ่าเขาเรียกว่าอะไรบาคาร่าหรืออะไร แล้วก็หลอกเอาบอกเดี๋ยวรับจ้างเล่นแล้วก็ หายไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือหลอกซื้อขายสินค้า เยอะแยะมากมายนะครับนะ หลอกเงิน หลอกเงินอ่ะ หลอกสินค้าได้หมดนะครับเดี๋ยวนี้นะ หลอกสินค้า หรือบางคนบอกว่าเอาไปนัดไปแกล้งนัดไปพบเจอแล้วก็ไม่ยอมให้เรา แล้วก็เขาเรียกไม่ยอมมาเจอ หรือเขาเรียกว่าอะไร โกหกอ่ะนะครับโกหกแล้วมันก็เป็นอันตรายต่อตัวเรานะ นะครับ นี่คือการไม่สร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่นนะ ข้อเจ็ดคือไม่รับอ่าไม่เข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่นอันนี้เป็นส่วนตัวเองนะครับ คือเราต้องรู้ตัวเองแล้วว่าถ้าไม่อยากให้คนอื่นยุ่งกับข้อมูลของเรา เราก็ไม่ควรที่จะ เข้าถึงข้อมูลของคนอื่นนะครับ ไม่ต้องพยายามไปมั่วไปแฮ็ก นะครับ ที่เขาเรียกว่าแฮ็กแฮ็กข้อมูลนะครับนะ นะครับแฮ็กแฮ็กข้อมูลนะครับ เพราะบางคนเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้เรารู้ข้อมูล หรือบางบางอย่างเนี่ยเขาแฮ็กกันบางทีเนี่ยนะ เช่น สมมติโค้ชเป็นยูทูบเบอร์อยู่ที่โค้ชมีหลักคนตามเนี่ยหลักร้อยล้านสิบล้านก็แล้วแต่ แต่วันหนึ่งเนี่ยช่องของโค้ชเนี่ยถูกแฮ็ก คือถูกใครไม่รู้เนี่ยเจาะเข้ามาในช่องแล้วก็ลบคลิปออกเนี่ย นั่นคือเงินที่เสียหายไปนะครับ นี่คือการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่น นะครับ เมื่อเข้าระบบด้วยรหัสผ่านแล้วเลิกใช้นะครับ ควรออกจากระบบนะ อย่างเช่น สมมติเนี่ยโค้ช ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่าง เวลาเข้า Facebook เนี่ยนะครับนะ เวลาเข้า Facebook เนี่ยนะ มันก็จะมีให้เราใส่รหัสผ่านถูกไหม อันนี้โค้ชเข้าไว้แล้ว มันก็จะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องยุ่งกับรหัสผ่านแหละ นะ อันเนี้ยสมมุติเราเข้าไป สมมติไปที่เมลก็ได้เนี่ยไปที่เมล ซูมให้ดูนะครับเดี๋ยวซูมให้ดู อ่ะ มันซูมจากข้างล่างอ้าวน่าจะเห็นอยู่นะครับนะ เนี่ยนะอันนี้คือเขาเรียกว่าอะไร เป็นบัญชีของครูโอ๊ตคนเดียวนะครับก็จะ รู้คนเดียวนะ คนอื่นห้ามเข้ามานะครับเมื่อเสร็จปุ๊บพอแต่เนี่ยมันคือคอมครูโอ๊ตครูก็จะล็อกอินทิ้งไว้แบบนี้นะแต่ในกรณีถ้าเราไปเล่นคอมที่ไม่ใช่ไม่ใช่คอมของตัวเองนะครับหรือเป็นคอมตามร้านถ่ายเอกสารเงี้ยก็ไม่ควรที่จะล็อกอินทิ้งไว้เพราะอะไรมันเป็นความปลอดภัยของข้อมูลเรานะครับเพราะอาจจะไปเอา เอาเฟซเราเนี่ยไปเขาเรียกว่าอะไรทักไปยืมเงินคนนู้นคนนี้ให้เกิดความเสียหายกับตัวเราได้นะครับก็ไม่ต้องใช้เงินคืนนะนี่คือการ ข้อควรระวังในการเขาเรียกว่าอะไรออกจากระบบเมื่อเรา ใช้คอมที่อื่นนะครับนะ ป้องกันข้อมูลตนเองนะ อันนี้เป็นการบ้านวันนี้นะครับจบแล้วนะครับประมาณนี้ เรียนถ้าในในคลิปเนี่ยอาจจะดูยาวหน่อยเพราะโค้ชอยากอธิบายยกตัวอย่างเหตุการณ์นะแต่ความจริงเนี่ยมันก็มีแค่หน้าเดียวถูกไหมในคลิปอะนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็ให้เขียนน่ะหัวยกตัวอย่างมาสี่อันเนี่ยนะครับนะก็คือ อยากให้ลองยกตัวอย่างเป็นเหตุการณ์ดูนะลองเขียนดูแล้วก็ตกแต่งได้นะครับงานครูโอ๊ตตกแต่งได้นะกิจกรรมนี้นะครับนะยกให้ยกตัวอย่างข้อปฏิบัติในการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับทั้งแปดข้อเนี่ยลองเอาไปใส่ดูว่าเราจะปฏิบัติข้อไหนได้บ้างนะครับในแปดในสี่ข้อนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับไม่มีอะไรแล้วสำหรับการให้ข้อมูลแล้วก็ข้อปฏิบัติในการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับวันนี้แปดข้อนี้นะครับก็รู้สึกว่ามีประโยชน์ดีนะ จำไว้นะครับในการใช้อินเทอร์เน็ตนะมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะแล้วเราถ้าเราไม่อยากให้คนอื่นเขามาหลอกลวงเราหรือสร้างความเดือดร้อนให้เราเราก็ไม่ควรจะไปทำแบบนี้กับคนอื่นนะครับนี่คือ ข้อปฏิบัติในการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ